สวัสดีครับ วันนี้เอาใจสายงบน้อยจะพาไปดู tier list 20 เซนเตอร์แบ็กที่ไม่ใช่การ์ดตำนานหรือว่า Showtime แต่ว่าสามารถเอาไปลุย rank ได้สบายๆ เราไปดูกันเลยครับว่าจะมีตัวไหนอยู่ tier ไหนบ้าง ไปดูกันที่ตัวแรกครับจะเป็นดาวิดอาราบ้าเวอร์ชัน feature จากแพ็คลาลิกาสเปนนะครับอาราบ้าตัวนี้ครับก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับสไตล์บิวอัพนะครับส่วนสูง 180 ครับ ตัวนี้ก็จะโดดเด่นเรื่องค่าพลังป้องกันที่ดีมากๆนะครับ Defensive Awareness 99 นะครับ Defensive Engagement 94 Tackling 93ครับตัวนี้ก็มีความเร็วที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับ ฟอร์มการเล่นสม่ำเสมอครับ แต่ว่าตัวของอาราบ้าตัวนี้จุดอ่อนก็คือจะเป็นเซนเตอร์ที่รูปร่างค่อนข้างจะเล็กนะครับ แต่ว่าก็ทดแทนด้วยการความเร็วแล้วก็การส่งบอลที่แม่นยำนะครับสำหรับอาราบ้าตัวนี้นะครับผมขอให้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ตัวต่อไปเป็นโรนัลอาราโฮครับเวอร์ชัน feature จากทีมชาติอุรุกวัยนะครับอาราโฮตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กสไตล์ destroyer นะครับส่วนสูง 188 ครับตัวนี้ก็จะโดดเด่นเรื่องค่าพลังการโหม่งครับ 92 นะครับแล้วก็พลังป้องกันที่ถือว่าสีฟ้าทั้งหมดถือว่าดีมากๆ speed ก็ถือว่าดีใช้ได้ครับ speed 80 เลยนะครับ jump 91 physical contact 89 นี่ถือว่าดีเลย แล้วก็มีฟอร์มการเล่นเป็น unwavering ครับสม่ำเสมอ skill ที่ให้มาก็จะมีทั้ง heading acrobat clearing แล้วก็ aerial superiority นะครับมี blocker ให้มาด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกองหลังที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ผมให้อาราโฮตัวนี้อยู่ใน tier ของ Great นะครับ ตัวต่อไปเป็นอเล็กซานโดรบาสโตนีนะครับเวอร์ชัน feature จากอินเตอร์มิลานนะครับบาสโตนีตัวนี้นะครับก็จะเป็นกองหลังสไตล์ Extra Frontman ครับส่วนสูง 190 นะครับ ตัวนี้ก็จะมีพลังเกมรับที่เป็นสีฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ Defensive Awareness 93 Engagement 93 Tackling 96 นะครับ แล้วก็ตัวของ Aggression 91 นะครับ ตัวของ Speed ก็ค่อนข้างโอเคครับ ค่า jump ค่า Physical Contact ก็ถือว่าดี ฟอร์มการเล่นเป็น Unwavering ก็ถือว่าสม่ำเสมอดีใช้ได้ครับ ตัวของ skill ครับจะมี Heading Aerial Superiority มานะครับ ตัวนี้ก็ผมแนะนำให้ไปเพิ่มตัวของ Blocker เข้ามานะครับ ก็จะช่วยให้เหนียวแน่นมากขึ้นนะครับสำหรับบัสโตนี่ตัวนี้นะครับผมขอให้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ตัวต่อไปครับจะเป็นสเวนบอตแมนนะครับจาก feature แพ็คพรีเมียร์ลีกจากทีมนิวคาสเซิลนะครับบอตแมนตัวนี้ครับก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กสไตล์บิวอัพนะครับส่วนสูงถึง 193 เลยนะครับ เป็นกองหลังถนัดเท้าซ้ายครับแล้วมีความโดดเด่นเรื่องพลังป้องกันนะครับ Defensive Awareness 96 นะครับ Engagement 91 Tackling 94 แล้วก็ Aggression สูงถึง 97 เลยนะครับ ตัวนี้ speed ก็จะค่อนข้างช้าครับไม่ค่อยเร็วมาก speed 70 นะครับอัตราเร่ง 63 แต่ว่าจะแข็งแกร่งเรื่องลูกกลางอากาศแล้วก็การเข้าปะทะนะครับ jump 82 Physical Contact 93 นะครับ Stamina สูงถึง 85 ฟอร์มการเล่นเป็น Unwavering นะครับถือว่าสม่ำเสมอดีครับ skill ให้มาตัวนี้ก็อาจจะต้องไปเติมของ skill Header เข้ามาอีกนิดนึงนะครับสำหรับบอทแมนตัวนี้นะครับผมขอให้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ตัวต่อไปเขาจะเป็นมาไตเดลิกครับเวอร์ชัน Halloween Pack ของทีมไบเ y ร์นมิวนิกนะครับ ตัวของเดลิกตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กสไตล์บิวอัพนะครับส่วนสูง 188 ครับตัวนี้ก็จะมีค่าพลังเกมรับที่ดีมากๆนะครับ Defensive Awareness 99 นะครับ Engagement 95 Tackling 95 แล้วก็ Aggression 95 เลยนะครับ ตัวนี้โดดเด่นเรื่องการเข้าปะทะด้วยนะครับ Jump 91 แล้วก็ Physical Contact 93 ครับ Weak Foot เท้าไม่ถนัดใช้ได้ดีนะครับ แล้วก็ฟอร์มการเล่นเป็นแบบสม่ำเสมอด้วยนะครับ สกิลที่ให้มานี่ถือว่าครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเดลิกตัวนี้ ถือว่าเป็นกองหลังตัว feature ธรรมดาที่เล่นได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ขอให้เดลิกตัวนี้อยู่ใน tier ของ God เลยนะครับ ต่อไปครับจะเป็นจอสโกกาดิโอเวอร์ชัน feature จากทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ กาดิโอตัวนี้ครับก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กสไตล์บิวอัพครับส่วนสูง 185 ครับ แล้วก็ถนัดเท้าซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีค่าพลังป้องกันที่ค่อนข้างดีนะครับAwareness 88 Engagement 97 นะครับ Tackling 96 แล้วก็ Aggression 97 เลยนะครับ ตัวนี้มีความเร็วด้วยนะครับ speed สูงถึง 83 แล้วก็ค่า jump กับค่า Physical Contact นี่ถือว่าดีเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียของกาดิโอตัวนี้คือจะเป็นเรื่องของฟอร์มจะเป็นแบบ standard นะครับ ส่วนสกิลที่ให้มาก็ถือว่าค่อนข้างให้มาเยอะเลยนะครับสำหรับเซกาดิโอตัวนี้นะครับ ก็ขอให้กาดิโอตัวนี้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ต่อไปครับจะเป็นโจเซ่มาเรียจิมิเนสนะครับ ตัวนี้จะเป็น เวอร์ชันที่ใช้เหรียญ 5 ดาวแรกนะครับ ตัวของจิมิเนสตัวนี้นะครับก็จะเป็น Center Back Style Destroyer นะครับ ส่วนสูง 185 ตัวนี้ถนัดเท้าขวานะครับ มีค่าพลังเกมรับที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ Awareness 96 Engagement 97 Tackling 96 Aggression 98 เลยนะครับ ค่าการกระโดดก็ถือว่าสูงครับ Jump 94 Physical Contact 91 นะครับ แล้วก็ Heading 89 ถึงจะแม้ว่าความสูงอาจจะกลางๆนะครับ 185 แต่ว่ามีพลังการกระโดดที่ดีนะครับ ตัวนี้สกิลให้มาก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็ถือว่าดีครับสำหรับ จิมิเนสตัวนี้ผมขอให้อยู่ใน tier ของ Great นะครับ ต่อไปเป็นคิมมินแจเวอร์ชัน feature จากแพ็ค AFC ของเกาหลีใต้นะครับ ตัวของคิมมินแจตัวนี้นะครับก็จะเป็น Center Back Style Destroyer ครับ ส่วนสูง 190 นะครับ ตัวนี้ถนัดเท้าขวา แล้วก็มีค่าพลังป้องกันที่ค่อนข้างดีนะครับ Awareness 92 Engagement 92 Tackling 96 แล้วก็ Aggression 94 นะครับ ตัวนี้มีความเร็วสูงด้วยนะครับ speed สูงถึง 81 ตัวของค่าพลังงานกระโดดและ Physical Contact ก็ถือว่าดีนะครับ ฟอร์มการเล่นสม่ำเสมอครับ แล้วก็มีสกิลที่ให้มาก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ตัวนี้อาจจะต้องไปเพิ่มตัวของสกิล Header เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นกองหลังที่ดีครับ ผมขอให้คิมมินแจตัวนี้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ตัวต่อไปครับจะเป็นจูนส์คุนเดเวอร์ชันทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ คุนเดตัวนี้ครับก็จะเป็นเซนเตอร์สไตล์ Extra Frontman นะครับ ก็จะมีค่าพลังการป้องกันที่ค่อนข้างดีนะครับ Awareness 96 นะครับ Engagement 94 Tackling 94 ครับ เราจะเป็นแบ็คเป็นเซนเตอร์แบ็คที่มีความเร็วสูงนะครับ speed สูงถึง 85 นะครับ jump 94 ครับ ตัวนี้ข้อเสียของคุนเด้ตัวนี้คือจะเป็นเซนเตอร์ที่ค่อนข้างจะตัวเตี้ยนิดนึงนะครับ แล้วก็สไตล์จะเป็น Extra Frontman ซึ่งมันจะค่อนข้างจะหลุดตำแหน่งค่อนข้างง่ายนิดนึงเหมือนกันนะครับ แม้ว่าสกิลให้มาก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วครับก็เหมาะจะไปเล่นเป็นแบ็คมากกว่านะครับ ขอให้คุนเด้ตัวนี้อยู่ใน tier ของ normal นะครับ ต่อไปครับจะเป็นลูคัสเฮอร์นันเดสเวอร์ชัน feature จากทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ตัวของลูคัสเฮอร์นันเดสตัวนี้ครับก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กสไตล์ extra front man นะครับ ส่วนสูง184 ครับ ตัวนี้ถนัดเล่นเท้าซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเซนเตอร์ที่มีความดุดันสูงนะครับ มี Defense Awareness ก็ 89 Engagement 97 Tackling 96 แล้วก็ Aggression สูงถึง 99 เลยครับ speed ถือว่าโอเคเลยนะครับ speed 78 แล้วก็อาจจะเร่ง 81 ตัวของ jump ถือว่าดีครับ jump 95 ครับ Physical Attack 86 นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะใช้เท้าไม่ถนัดไม่ดีนะครับ ก็คือเล่นเท้าซ้ายได้เท้าเดียวเลยแล้วก็ฟอร์มการเล่นถือว่าเป็นแบบ standard เท่านั้นนะครับ skill ที่ให้มาก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมขอให้เฮอร์นันเดสอยู่ใน tier ของ normal นะครับ ต่อไปครับจะเป็นมาคินยอสเวอร์ชันแจกฟรีจากทีมชาติบราซิลนะครับ มาคินยอสตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กสไตล์บิวอัพนะครับส่วนสูง183 นะครับ ถนัดเท้าขวาครับ ตัวนี้ก็จะมีค่าพลังการป้องกันที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็ Awareness 92 Engagement 97 Tackling 97 แล้วก็ Aggression 97 นะครับ แล้วก็มี ตัวของการจัมป์95 แล้วก็ Heading 96 นะครับ ถือว่าเป็นเซนเตอร์ที่ไม่สูงมากครับ แต่ว่ากระโดดได้สูงดุดันนะครับ แล้วก็มีพลังป้องกันที่ดีด้วยนะครับ skill ที่ให้มานี่ถือว่าครบเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นก็เป็น unwavering นะครับ สม่ำเสมอครับ ผมขอให้มาคินยอสตัวนี้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ตัวต่อไปครับเป็นเอเดร์เมลิเตาครับเวอร์ชันไฮไลท์จากทีมเรอัลมาดริดนะครับ ตัวของเมลิเตาตัวนี้ครับก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กสไตล์บิวอัพนะครับ ถนัดเท้าขวาครับ แล้วก็สูง 186 นะครับ ตัวนี้ค่าพลังค่อนข้างดีเลยครับ ตัวของ defending ก็จะเป็นสีฟ้าทั้งหมดนะครับ awareness 90 engagement 92 tackling 94 แล้วก็ aggression 98 นะครับ speed ถือว่าสูงมากนะครับ speed 85 อาจจะเร่ง 80 ตัวของ jump ดีครับ 94 แล้วก็ heading 90 นะครับ ตัวนี้ครับก็จะให้ skill มาก็จะเป็นตัวของ heading acrobatic clearance ครับ aerial superiority นะครับ ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างดี ฟอร์มการเล่นถือว่าสม่ำเสมอด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวธรรมดาที่ ใช้ได้เลยเหมือนกันครับสำหรับมิลิเตา ผมขอให้มิลิเตาตัวนี้อยู่ใน tier ของ Great นะครับ ตัวต่อไปเขาจะเป็นอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับเวอร์ชัน feature จากทีมเรอัลมาดริดนะครับ ตัวของรูดิเกอร์ตัวนี้ครับก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กสไตล์ destroyer นะครับส่วนสูง 190 นะครับถนัดเท้าขวา ตัวนี้ก็จะมีค่าพลังการป้องกัน Awareness อยู่ที่ 91 นะครับ Engagement 89 Tackling 94 แล้วก็ Aggression 99 เลยนะครับ speed ก็ถือว่าดีครับ speed 81 เลยนะครับ ค่า jump 93 Physical Attack สูงถึง 96 นะครับ ตัวของ Heading อาจจะน้อยไปนิดนึงครับ อยู่ที่ 79 ครับ ตัวของค่าใช้เท้าไม่ถนัดอยู่ระดับ 2 นะครับ ถือว่าดี แล้วก็ฟอร์มการเล่นเป็น unwavering ครับ skill ให้มาอาจจะน้อยไปนิดนึงครับ อันนี้อาจจะต้องเอาไปเติมอีกสักหน่อยเหมือนกันสำหรับรูดิเกอร์ ตัวของรูดิเกอร์ตัวนี้นะครับ ผมขอให้อยู่ใน tier ของ Great นะครับ ตัวต่อไปเขาจะเป็นเปาตอเรสนะครับจากแพ็คพรีเมียร์ลีกนะครับจากทีมแอสตันวิลล่านะครับ ตัวของตอเรสตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กสไตล์บิวอัพนะครับส่วนสูงถึง 192 นะครับ ตัวนี้จะเป็นเซนเตอร์ถนัดเท้าซ้ายนะครับ ตัวของค่าพลังการป้องกันครับ Awareness 95 Engagement 96 แล้วก็ Tackling 93 เลยนะครับ speed ถือว่าดีใช้ได้ครับ speed 80 นะครับ ตัวของ jump ตัวนี้อยู่ที่ 82 Physical Contact 82 แล้วก็ Heading 89 นะครับ ตัวนี้ฟอร์มการเล่นสม่ำเสมอดีครับ แล้วก็มี skill ให้มาก็อาจจะต้องเติมอยู่เหมือนกันครับสำหรับเปาตอเรสตัวนี้นะครับ ผมขอให้ตอเรสตัวนี้อยู่ใน tier ของ Great นะครับ ต่อไปครับจะเป็นรูเบนดิอาสเวอร์ชัน feature จากทีมโปรตุเกสนะครับ ตัวของรูเบนดิอาสตัวนี้นะครับก็จะเป็น Center Back Style Destroyer นะครับ ตัวนี้สูง186 ครับผมแล้วก็มีถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ค่าพลังการตั้งรับดีมากๆเลยครับ Defensive Awareness 98 Engagement 95 Tackling 97 แล้วก็ Aggression สูงถึง 99 เลยนะครับ ความเร็วอาจจะไม่สูงนักนะครับ แต่ว่าค่าพลังการป้องกันลูกโด่งนี่คือดีมากครับ Jump 89 Physical Contact 93 แล้วก็ Heading 92 นะครับ ค่า Weak Foot ทำได้ดีครับ เป็นระดับ High แล้วก็ฟอร์มก็ได้เป็น Unwavering แล้วก็ไม่ค่อยเจ็บนะครับ skill ที่ให้มาก็ถือว่าดีครับ ตัวนี้อาจจะไปต้องไปเพิ่มตัวของ blocker เพิ่มเข้ามาอีกสัก skill หนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นรวมๆมันก็ถือเป็นการ์ดกองหลังที่โอเคเหมือนกันนะครับ สำหรับรูเบนดิอาสนะผมขอให้อยู่ใน tier ของ Great นะครับ ตัวต่อไปครับจะเป็นวิลเลียมซาลิบาเวอร์ชันใช้เหรียญ5ดาวแรกจากอาร์เซนอลนะครับ ตัวของซาลิบาตัวนี้ครับก็จะเป็นเซนเตอร์สไตล์บิวอัพนะครับส่วนสูง 193 ถนัดขวานะครับ ตัวของค่าพลังป้องกันนะครับ Awareness 93 Engagement 92 Tackling 94 แล้วก็ Aggression 92 นะครับ ตัวนี้เป็นกองหลังเซนเตอร์ที่มี speed ต้นจัดมากๆนะครับ speed สูงถึง 90 เลยนะครับ ตัวของ Physical Contact 90 นะครับ แต่ว่าจุดอ่อนของซาลิบาตัวนี้คือค่า jump กับค่า Heading จะน้อยไปนิดนึงนะครับ ตัวของฟอร์มก็เล่นเป็นแบบ Unwavering ครับสม่ำเสมอนะครับ skill ให้มาก็ค่อนข้างดีนะครับ อาจจะเป็นต้องไปเพิ่มอีกเล็กน้อยครับสำหรับซาลิบาตัวนี้ รวมๆแล้วครับก็อยู่ใน เกณฑ์ที่ดีนะครับ ผมขอให้ซาลิบาตัวนี้อยู่ใน tier ของ Great นะครับ ตัวต่อไปครับจะเป็นมิลานสกินเนียนะครับเวอร์ชัน feature จากทีมอินเตอร์มิลานนะครับ ตัวของสกินเนียตัวนี้นะครับก็จะเป็น Center Back Style Destroyer นะครับส่วนสูง 188 ครับแล้วก็ถนัดเท้าขวา ตัวนี้ค่าพลังการป้องกันสูงมากนะครับ ตัว Awareness 98 นะครับ Engagement 95 Tackling 98 แล้วก็ Aggression 99 เลยนะครับ ตัวของ speed ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ speed 79 นะครับ แต่ว่าตะเร่งอาจจะน้อยไปนิดนึง 68 ตัวของค่า jump 85 Physical Contact 91 เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับโหม่งเก่งด้วยนะครับ แต่ว่าข้อเสียของสกินเนียตัวนี้คือจะเป็นเซนเตอร์ที่มี skill ให้มาค่อนข้างน้อยนะครับ ก็จะต้องไปเติมอีกหลายอย่างเหมือนกันนะครับสำหรับสกินเนียตัวนี้นะครับผมขอให้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ต่อไปครับจะเป็นอูปาเมกาโนนะครับเวอร์ชัน feature จากทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ตัวของอูปาเมกาโนตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซนเตอร์สไตล์บิวอัพนะครับส่วนสูง 186 ครับ ค่าพลังป้องกันถือว่าดีเลยนะครับ ตัวของ Awareness 90 Engagement 97 นะครับ Tackling 99 ก็ Aggression 99 นะครับ Speed ถือว่าดีนะครับ 83 อัตราเร่ง 68 นะครับ ตัวของ Jump กับ Physical Contact ก็ถือว่าสูงเลยนะครับ Jump 93 Physical Contact 95 นะครับ แต่ว่าจุดอ่อนของอูปาเมกาโนตัวนี้คือฟอร์มการเล่นจะเป็นแบบ incon นะครับก็ทำให้มีความไม่สม่ำเสมอสูงนะครับ อาจจะความฟิตตกลงได้เหมือนกันนะครับ skill ให้มาถือว่าค่อนข้างดีนะครับ สำหรับอูปาเมกาโนตัวนี้นะครับผมขอจัดให้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ต่อไปเขาจะเป็นเฟอร์จิลฟันไดนะครับเวอร์ชัน feature แพ็คพรีเมียร์ลีกจากทีมลิเวอร์พูลนะครับ ตัวของฟันไดตัวนี้ครับก็จะเป็นเซนเตอร์สไตล์บิวอัพนะครับส่วนสูง 193 ถนัดเท้าขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมีค่าความโดดเด่นที่สุดก็คือค่าการป้องกันนะครับ ก็คือ Awareness 98 Engagement 94 นะครับ Tackling 93 แล้วก็ Aggression 94 นะครับ Speed ก็ถือว่าค่อนข้างกลางๆนะครับ Speed 77 อัตราเร่ง 67 นะครับ ตัวของ Jump แล้วก็ Physical Contact ถือว่าสูงนะครับ Jump 90 Physical Contact 95 ครับ Heading 88 ครับ แล้วก็ตัวของ Stamina 75 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟอร์มแบบ Standard ครับสำหรับฟันไดตัวนี้ก็จะค่อนข้างเป็น กองหลังที่มี AI ค่อนข้างฉลาดนะครับ ตัวของ skill ให้มาก็ค่อนข้างครบเหมือนกันนะครับ ผมขอให้ Virgil van Dijk ตัวนี้อยู่ใน tier ของ Great นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นมิกกี้ฟันเดอร์เฟนเวอร์ชันไฮไลท์จากทีมสเปอร์นะครับ ตัวของฟันเดอร์เฟนตัวนี้ครับก็จะเป็นเซนเตอร์สไตล์บิวอัพนะครับส่วนสูง 193 นะครับ ตัวนี้ก็จะมีพลังเกมรับที่ดีนะครับ ตัวของ Awareness 93 ตัว Engagement 90 Tackling 94 Aggression 90 นะครับ Heading 92 นะครับ ตัวนี้เป็นกองหลังที่วิ่งเร็วมากๆนะครับ ตัวของ Speed 89 นะครับ แต่ว่าอัตราเร่งอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับ 62 เท่านั้นนะครับ ตัวของ Jump 83 แล้วก็ Physical Contact 92 นะครับ ตัวของฟอร์มการเล่นจะเป็น Standard นะครับ แล้วก็ skill ที่ให้มาก็อาจจะยังต้องเติมอีกหลายส่วนอยู่เหมือนกันครับสำหรับฟันเดอร์เฟนตัวนี้ ผมให้ฟันเดอร์เฟนตัวนี้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น Tierlist 20 Center Back ที่ไม่ใช่ตัวตำนาน หรือว่าตัว Showtime ที่ผมมาไปทดลองลองลง rank แล้วเอามาให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่า tier ของ God จะมีแค่มาไตเดลิกตัวเดียวนะครับที่สามารถเล่นได้ดีในระดับสูงนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับ list นี้ครับ ถ้ามีตัวอื่นแนะนำก็พิมพ์มาบอกกันได้ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ